อย่าได้ไขประตูไว้โจรขโมยสิฮู้เมื่อ อย่าได้ปะป้องทางปลาสิฮู้เมื่อคิงพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับมื้อนี้อ้ายเอส คำลองพาพี่พาน้องมากินข้าวแลงนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้ ผัดไส้กรอกอีสานพี่น้องครับเขาเรียกว่าผัดพริกแห้งไส้กรอกอีสานนะครับเนาะ เป็นไส้กรอกอีสานของ ยายแพงมหารวยพี่น้องผู้ใดสนใจ อยาก ได้ไป เฮ็ดกับข้าวกับน้ำหรือเป็นกับแกล้มนะครับเนาะให้ติดต่อสั่งกับ เพจมีตังตัวเล็กได้พี่น้องเด้อไปสั่งเพิ่นได้เลยครับเพิ่นมีทั้งปลาแดกบอง น้ำยาขนมจีนน้ำพี่น้องครับมื้อนี้ผม เอาไส้กรอกเพิ่นมาเฮ็ดเป็น ผัดพี่น้องครับ ผัดพริก นะครับผัดพริกแห้งพี่น้องเนาะอาจจะบ่เห็นครับมันมืดมันมืดพี่น้องมันมืดเอามื้อนี้มาค่ำว่า ช่วงนั้นฝนตกพี่น้องตอนเล่นฝนตกมาพี่น้องมา ขอกันครับ ขออนุญาตพี่น้องเด้อ เอาน้ำ เอาตังค์ไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะมันเป็นนั่น ยานมจีนครับ เอาพี่น้องมา ผัดพริกแห้ง ไส้กรอกผัดพริกแห้งครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกรินอยู่พี่น้อง ลงเม็ดซอแซะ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 จังซี่แหละครับแต่บ่แห้ง <laughs> บ่พอได้จับอึ่งย้อนพี่น้องครับ เดี๋ยวผมกาบาฝนเซาแล้วสิออกไป ตรงไหนตรงหน้าพี่น้องเนาะไปเบิ่งน้ำเบิ่งท่าแต่ฝนแห้งเนาะ แต่ก็ตกบ่แห้งครับ แล้วก็หาย ตัวลิ้นมาเรื่อยบัดทีนี้ ครับซอแซะซอแซะซอแซะบ่เซาจักเที่ยพี่น้อง ก็เลยออกไปบ่ได้ครับ <laughs> นี่มันอยู่ในบ้านเนาะเอา มาขำนิดนึงครับขออภัยพี่ขออภัยน้องครับผม ไปว่าท่านกินข้าวมากินกันนะครับพี่น้องครับ วันนี้เอาไส้กรอกมาให้เป็นผัดพริกแห้งพี่น้อง ก็บ่ใส่หยังหลายครับ ก็ไส้กรอก มีไส้กรอกเนาะน้องเนาะขัวผัด ให้มันแห้งไปเนาะครับ ใส่ใบบักหูดใส่พริกแห้ง เหยาะซอสจักหน่อยหนึ่งครับ ตอนขัวตอนนั้นก็ ยำติดกระทะกะ ใส่น้ำมันจักหน่อยหนึ่งก็ได้พี่น้องครับ นี่ผมซอย คะน้าใส่น้ำครับพี่น้อง เห็นบ้างไหม มีพริกแห้ง จะหอม ได้รสชาติของไส้กรอกคือเก่าครับ แต่จะมีกลิ่นพวกพริกแห้งมาเสริมเนาะกับใบมะกรูดเนาะพี่น้องเนาะ ผัดใส่น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผัดให้มันสุกไปพร้อมกันเด้อครับ เสียงเล็กน้อยข้างบ้านครับ นี่น้องไอฟิวเพิ่นเบิ่งหนังพี่น้องครับ เบิ่งละครช่อง31เนาะ จอมโจรดอกไม้ขาว มักแฮงพี่น้อง <laughs> แฟนคลับแฟนคลับ คันหนังเรื่องนี้มาบ่เฮ็ดหยังดอกครับต่อหน้าจออย่างเดียวลูกชายผม น้ำยาขนมจีนนะครับพี่น้องเนี่ย น้ำยาขนมจีนครับ เป็นน้ำยาป่าพี่น้องเดี๋ยว คลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิมารีวิวให้เบิ่งครับ วิธีการกิน เพิ่นมาบ่ต้องไปปรุงไอ้ใส่เครื่องปรุงเพิ่มนะครับ ต้มน้ำร้อนขึ้นก็เทลงใส่ มักข้นมักนัวมักแบบใดก็ ใส่น้ำหน่อยน้ำหลายใส่เอาเพิ่นว่า แต่ผู้ใดอยากใส่ตีนไก่ตีน พวกเลือดพวกหยังก็ เอามาใส่เพิ่มได้ครับนะครับ โอ้ แห้งโพดพี่น้อง แห้ง <laughs> มิดเนื้อเป็นนะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> โอ้ย แห้งโพดครับบ่มีน้ำบ่มีแนวสดเนาะ น้อง ก็เลยแข็งหน่อยนึงครับ แม่นแท้ครับ พริกแห้ง ไปเห็นเมนูหนึ่ง เมนูอันหนึ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ย ย้านแล้วเขาย้านญาติเว้า <laughs> โอ้ยจะเป็นหยังมามันคืองักมื้อนี้ เห็นเมนูหนึ่งครับเขาเฮ็ด ไส้กรอกอีสานผัดไข่พี่น้อง สิลองเห็นเบิ่งอยู่ครับ มัดผักมัด เสียงฝนพี่น้อง โซะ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  บะบ่บัดเนี่ย เอาครับพี่น้องครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้มาค่ำมาเดิกหน่อยนึงพี่น้องครับ ก็ขออภัยพี่ขออภัยน้องนะครับเด้อ มันติดปัญหาหลายอย่างครับ บ่ว่าจะเป็นเรื่องฝนฟ้าอากาศนะครับ ภารกิจทางบ้านยังบ่แล้วนะครับเนาะ ก็เลยได้มาค่ำหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ ก็ให้พ่อพี่น้องถืกอกถืกใจคลิปนี้ก็ซอยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายเอส คำล่องนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่สุขคนคือเก่านั่นแหละครับ สวัสดีครับผม